สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ TAR Sport คิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกตัวละครที่พวกเรารู้กันดีว่าเป็นตัวละครแห่งความโชคดีคือแทบจะนึกไม่ออกเลยครับว่าจะมีตัวละครที่สามารถโชคดีขนาดนี้ได้อย่างไรตัวละครที่โชคดีไปถึงขั้นกลายเป็นฮีโร่คลาส S ระดับสูงและทุกคนในเรื่องของวันพันแมนก็ต่างมโนว่าคิงนี่แหละคือบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกต่างพากันมโนว่าคิงแข็งแกร่งเหนือจินตนาการตัวละครที่เป็นตัวบั๊กอีกตัวหนึ่งและแฟนคลับหลายๆคนนั้นชอบไม่ต่างจากไซตามะเลยทีเดียวครับเป็นตัวละครที่แฟนคลับหรือคนดูอย่างพวกเราเนี่ยรู้ว่าคิงไม่มีพิษสงอะไรเลยมีแค่เพียงหน้าตาอันน่าเกรงขามและคิงแองจินที่เต้นเวลาที่ตัวเองกลัวแล้วก็หลอกตัวละครในเรื่องของวันพันแมนหลายๆคนให้เข้าใจว่าคิงกำลังเปิด ulti อยู่และคิงกำลังจะโจมตีศัตรูให้มอดม้อยมรณากันเลยทีเดียวทำให้พวกเรานั้นรู้สึกขำและตลกตัวละครที่มโนเกี่ยวกับคิงมโนต่างๆนานาว่าคิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรนั่นแหละครับคือเหตุผลที่พวกเรารู้สึกว่าเฮ้ยเห็นตัวละครคิงออกมาเนี่ยเราก็ยิ้มหล่อเลยนะแต่พอผมรู้จักตัวละครอย่างคิงมากขึ้นเรื่อยๆเห็นคิงโชคดีและรอดชีวิตจากเนื้อมือของมนุษย์ประหลาดแบบไม่น่าเชื่อผมก็เริ่มรู้สึกเอะใจอะไรบางอย่างและวันนี้มันเป็นหัวข้อที่ผมจะมาพูดคุยกับเพื่อนครับตัวละครอย่างคิงนั้นความจริงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกตัวละครในเรื่องของวันพันแมนแต่กลับเป็นตัวละครที่หลอกแฟนคลับอย่างพวกเรานี่แหละความเป็นจริงแล้วคิงแข็งแกร่งจริงผมจะพาเพื่อนๆไปวิเคราะห์กันครับว่าคิงแข็งแกร่งจริงได้อย่างไรและมันมีจุดสังเกตตรงไหนบ้างที่ทำให้ผมเข้าใจแบบนั้นครับวันนี้เรามาทำความเข้าใจกันใหม่เลยผมมีความรู้สึกว่าอาจารย์วันกำลังหลอกคนดูอยู่ก่อนที่พวกเราจะเข้าไปคุยกันเพื่อนๆก็อย่าลืมกินยาพาราสักหนึ่งเม็ดและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ในคลิปนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะว่าเป็นคลิปที่ผมคิดขึ้นมาเองมโนขึ้นมาเองหรือเป็นทฤษฎีตรงนี้เพื่อนๆก็เข้าใจตรงกันนะครับแต่ในเรื่องแบบนี้หรือทฤษฎีแบบนี้มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ถ้าหากเราวิเคราะห์ดีๆและผมก็เชื่อว่ามันก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะที่จะเป็นแบบนั้นเพราะตัวละครแบบคิงนั้นมันมีเสน่ห์จนแทบจะไม่น่าเชื่อมีความโชคดีจนเหลือเชื่อกันเลยทีเดียวคนอะไรจะโชคดีได้ถึงขนาดนี้บังเอิญได้ถึงขนาดนี้หรือความเป็นจริงนั้นมันอยู่ในความคิดหรือแผนของคิงอยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแม้แต่นิดเดียวแต่คิงรู้ทุกอย่างอยู่แล้วและมีพลังจริงๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปวิเคราะห์ครับว่าตรงไหนเป็นจุดสังเกตที่ผมคิดว่าคิงแข็งแกร่งจริงๆไม่ได้มาแบบเล่นๆและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่พวกเราเห็นคิงอ่อนแอและกำลังหลอกตัวละครในเรื่องของวันพันแมนความเป็นจริงเนี่ยผมยังแอบคิดเลยว่าอาจารย์วันกำลังสลับด้านให้พวกเราเข้าใจว่าคิงกำลังหลอกตัวละครในเรื่องของวันพันแมนแต่ความเป็นจริงแล้วพวกเราต่างหากล่ะคนดูต่างหากล่ะที่โดนคิงหลอกนี่จะเป็นตัวละครตัวแรกในโลกเลยนะครับถ้าหากอาจารย์วันเปลี่ยนบทมาแบบนี้คิง แข็งแกร่งจริง พอพวกเรารู้จักคิงมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเรากลับรู้สึกว่าคิงไม่ได้ตลกอย่างที่คิด แต่เป็นตัวละครที่ลึกลับเข้าไปยิ่งกว่าเดิมอีกนะ ตัวละครที่น่าค้นหา ตัวละครที่สรุปแล้วแข็งแกร่งจริงหรือเปล่ากำลังหลอกคนดูอยู่หรือเปล่า ตรงนี้เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ลึกลับเหลือเกิน ตอนนี้ผมก็รู้สึกแบบระแวงแบบเต็มทีแล้วนะว่าสรุปแล้วตัวละครตัวนี้สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกคนดูหรือไม่ เพราะมันมีเรื่องราวที่มันไม่น่าบังเอิญได้ถึงขนาดนี้ ถ้าใครมีความรู้สึกเหมือนผมก็กดหนึ่งเพื่อยืนยันนะครับว่าเราคิดเหมือนกัน ถ้าใครคิดไม่เหมือนกันก็กดสองก็ได้นะครับ อ่ะ เราไปเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่า ข้อแรกพลังของคิงเลยครับ นั่นก็คือ King Engine และสีหน้าอันเยือกเย็น King Engine ก็คือเสียงหัวใจที่เต้นแรงมากๆ ราวกับเครื่องยนต์ที่กำลังทำงานอยู่ เพื่อนๆสังเกตอะไรไหมครับ คนธรรมดาจะมีเสียงหัวใจที่ดังขนาดนั้นได้อย่างไร ต่อให้ตกใจหรือกลัวขนาดไหนก็ตาม และสีหน้าที่แสดงออกมามันเป็นสีหน้าที่เยือกเย็น ราวกับว่าไม่ได้สนใจว่าศัตรูแข็งแกร่งขนาดไหน ถ้าศัตรูจะเข้าใจว่าคิงกำลังจะจัดการตัวเองมันก็คงไม่แปลกเลยครับ และสีหน้าอันเยือกเย็นของคิงสีหน้าที่น่ากลัวขนาดนี้ เสียงหัวใจที่เต้นดังสนั่นหวั่นไหว มันไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ เข้าใจความรู้สึกของผมไหมครับ คนธรรมดาที่ไหนจะมีเสียงหัวใจที่เต้นแรง ราวกับเครื่องยนต์ได้ขนาดเนี้ย มันต้องเป็นคนที่พิเศษ หรือเป็นคนที่มีพลังระดับสูงเลยทีเดียวครับ อย่างที่สองการยืนนิ่งๆของคิง พวกเราเข้าใจกันดีว่าการยืนนิ่งๆของคิงคือการที่คิงนั้นกลัวมากๆขยับตัวไม่ได้ แต่พวกเราสังเกตอะไรอีกอย่างหนึ่งไหมครับ คนที่กำลังกลัวมากๆยืนนิ่งๆจะต้องสั่น แต่ตัวของคิงนั้นมันนิ่งสนิทราวกับว่าไม่ได้สนใจหรือไม่ได้กลัวมันจริง ๆ เป็นการเสแสร้งออกมาเท่านั้น ด้วยความนิ่งของคิงขนาดนี้มันทำให้ศัตรูมโนไปเองได้เลยครับ หรืออาจจะเป็นความคิดของศัตรูที่มันอาจจะเป็นจริงก็ได้ ว่าคิงไม่ได้กลัวตัวเองเลย ตรงนี้ก็น่าแปลกใจเหลือเกินครับ คนที่กลัวเนี่ยมันต้องวิ่งแล้วนะ แต่คิงนั้นกลับยืนนิ่งๆรอการปะทะ อย่างที่สามจิตสังหารที่คิงแผ่ออกมา แน่นอนครับจิตสังหารนั้นมันจะมีสองรูปแบบ นั่นคือจิตสังหารที่มุ่งไปสู่คนที่อ่อนแอ กับคนที่แข็งแกร่งเอามากๆ คนที่อ่อนแอเนี่ยจะได้รับจิตสังหารของคิงแบบเต็มรูปแบบ นั่นก็คือกำลังรู้ว่าคิงกำลังจะสังหารตัวเอง เกิดความกลัวอย่างมหาศาล บางตัวเนี่ยกลัวจนถึงช็อกตายไปเลยทีเดียว ส่วนคนที่แข็งแกร่งเอามากๆเนี่ยเมื่อจ้องมองไปที่คิงกลับไม่เห็นจิตสังหารของคิงเลย ราวกับว่าคิงกำลังเปิดโหมดให้เข้าไปโจมตีตัวเอง จิตสังหารที่คิงแผ่ออกมานั้น มันหลอกล่อให้พวกเขาเข้าใจว่าคิงไม่ได้เปิด ตรงนี้คนที่แข็งแกร่งเอามากๆก็ต้องระวังตัวเป็นพิเศษเลยทีเดียวครับ มันน่าสนใจตรงนี้ครับว่าจิตสังหารที่คิงแผ่ออกมานั้น มันกลับกลายเป็นสองรูปแบบ คนที่อ่อนแอรู้สึกกลัว คนที่แข็งแกร่งเอามากๆรู้สึกระแวง ถ้าคนธรรมดาจะสามารถทำแบบนี้ได้หรือเปล่า ผู้คนคิดดูสิครับ คิดดู ผมว่ามันใช่แน่ๆเลยครับ คิงมีจิตสังหารที่ระดับสูงสูงเอามากๆเลยทีเดียวเนี่ยผมเริ่มกินยาพาราอีกอันหนึ่งแล้วเนี่ย ผมกินสองเม็ดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเชื่อผมเถอะทุกคนท้ายคลิปเนี่ยสี่ห้าเม็ดเลย เพราะว่าพวกสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยผมเข้าใจว่ามันต้องใช่แน่ๆ และอย่างต่อมาเราจะเห็นคิงนั้นอยู่ถูกที่ถูกเวลาอยู่เสมอ อยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายแต่เขาก็จะรอดอยู่เสมอ ไม่ว่าจะรอดด้วยเหตุบังเอิญ ไม่ว่าจะรอดด้วยคนมาช่วย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซตามะนั่นแหละครับที่เข้ามาใกล้ๆ ตรงนี้ก็น่าสนใจเอามากๆเลยทำไมจะต้องเป็นไซตามะด้วย หรือว่าคิง กำลังเฝ้ามองไซตามะอยู่คนที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับตัวเองนี่ผมมโนอีกแล้วหรือเปล่าตรงเนี้ยพวกเราสังเกตดูดีๆนะครับในส่วนนี้มันก็มีอะไรแปลกๆลึกลับที่น่าค้นหาเอามากๆคิงคงไม่บังเอิญเจอกับไซตามะทุกรอบไปในช่วงเวลาที่ตัวเองตกอยู่ในอันตรายน่าจะมีสถานการณ์อื่นที่ตัวเองตกอยู่ในอันตรายแล้วไม่มีไซตามะผมว่าคิงน่าจะจัดการได้ถ้าหากเป็นแบบนั้นแต่พอมีไซตามะเข้ามาใกล้ๆคิงสัมผัสจิตสังหารของไซตามะหรือพลังของไซตามะได้เลยปล่อยเลยตามเลยเสแสร้งเป็นอ่อนแอและให้ไซตามะเป็นคนจัดการเพื่อประเมินพลังอะไรประมาณนี้ทุกคนส่วนรอยแผลที่หน้าที่ได้มาจากมนุษย์ประหลาดที่ไม่น่าจะแข็งแกร่งเอามากๆอาจจะเป็นคิงเองที่ปล่อยให้มนุษย์ประหลาดตัวนั้นโจมตีเพื่อเป็นการเดิมพันยุคสมัยใหม่ของความแข็งแกร่งเพื่อจะสังเกตไซตามะตั้งแต่ตอนมีผมตรงนี้ผมสังเกตเองคล้ายๆกับคนคนหนึ่งที่เดิมพันด้วยแขนน่ะนะประมาณนั้นน่ะนะที่หน้าตาคล้ายๆกันมีรอยแผลคล้ายๆกันนะและอย่างสุดท้ายครับนั่นคือการเล่นเกมที่เก่งเอามากๆการเล่นเกมมันก็คงไม่แปลกอะไรมากมายนะแต่ว่าการเล่นเกมพวกเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นการใช้ทักษะในความสามารถในด้านกายภาพด้านนิ้วที่จะต้องกดด้วยความแม่นยำมันสมองที่จะต้องประมวลผลอย่างชัดเจนและรวดเร็วแค่ระดับแบบนี้คนธรรมดาคงเล่นไม่ได้แล้วคิงสามารถชนะไซตามะได้ด้วยไซตามะที่ขึ้นตัวด้วยความรวดเร็วมีความเร็วอย่างมหาศาลแต่กลับสู้คิงไม่ได้และผมก็ชอบคำคำหนึ่งมากๆจากเพื่อนๆนะนะที่เพื่อนๆชอบพูดกันนะครับว่าให้เมทัลไนท์สร้างหุ่นยนต์และให้คิงจับจอยเพื่อควบคุมเมทัลไนท์อีกรอบนึงจะกลายเป็นหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งเอามากๆคล้ายๆแบบนั้นเลยทีเดียวครับถ้าหากคิงไม่มีทักษะระดับสูงคงไม่สามารถควบคุมหรือเล่นเกมได้เก่งขนาดนี้แถมยังเอาชนะไซตามะได้ด้วยมีการแข่งขันเกมครั้งหนึ่งนะครับที่หากใครจำได้นั่นก็คือการแข่งขันกับไซตามะและซุยริวซุยริวเนี่ยต่อสู้กับกาโร่อย่างดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างแบบสูสีแต่พอมาเจอคิงเนี่ยเจอ combo รอบเดียวด้วยซ้ำซุยริวยังแอบคิดเลยครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังตัวละครตัวนั้นเนี่ยโคตรจะแข็งแกร่งเอามากๆนั่นมันแทบจะเป็นการเฉลยให้กับผู้คนได้รู้เลยนะว่าคิงแข็งแกร่งจริงนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมสังเกตนะครับและผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆแอบคิดเหมือนผมนั่นแหละว่าคิงอ่ะแข็งแกร่งจริงๆแต่แอบซ่อนพลังเอาไว้บางคนมโนไปจนถึงขั้นแบบคิงเป็น last boss กันเลยทีเดียวครับคิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรคิงแข็งแกร่งจริงหรือไม่เพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆคิดว่าไม่แข็งแกร่งหรอกหรือเพื่อนๆคิดว่าอาจจะแข็งแกร่งจริงก็ได้ก็อย่าลืมพูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกันเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อฟังคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนในคลิปนี้ถ้าหากเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกก็ได้เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้เริ่มลากันเพียงแค่นี้และพบกันใหม่กับชื่อ เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกินยาพารากันนะ